สวัสดีค่ะ ช่อง Sabai Channel นะคะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะ มาอัปเดตจำนวนไข่ที่เรานำมาฟักในตู้กันนะคะ ซึ่งคลิปก่อนนะคะยังมีไม่กี่ฟอง คลิปนี้มีไข่มาเพิ่มจำนวนมากเลยค่ะ น่าจะประมาณ 30-40 ฟองได้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีลูกไก่ที่ฟักออกมาแล้วนะคะจำนวน 3 ตัวด้วยกัน จะพาไปดูที่ตู้อนุบาลไก่กันนะคะ ปกติในตู้ฟักไข่นะคะ ถ้าลูกไก่ออกมาจากเปลือกไข่ เราก็จะย้ายมาอยู่ที่ตู้อนุบาล เพื่อปรับอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับลูกไก่ในช่วงอายุ 1 สัปดาห์แรกค่ะ เราจะปรับอุณหภูมิตู้อนุบาลไก่ที่ 34-36 องศานะคะ ส่วนตู้ฟักไข่ไก่นะคะอยู่ที่ 37.6 ถึง 37.8 องศานะคะ เพื่อให้ไก่น้อยของเรานะคะ อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสม เรามาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้คือถังอนุบาลไก่น้อยนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เรานำมาทำนะคะ ตู้ฟักไข่ DIY ก็มีไม่เยอะนะคะ ทำง่ายด้วยค่ะ จะมีตัวควบคุมอุณหภูมินะคะ แล้วก็พัดลมระบายอากาศ หลอดไฟประมาณ 40 วัตต์นะคะ แล้วก็สวิตช์ไฟ อีกอันนึงที่ลืมไม่ได้เลยค่ะ ถังพลาสติกนะคะ เราเอามาทำ DIY ได้เลยค่ะ ใครมีแบบไหนก็เอามาทำได้เลยค่ะ ในที่สุดแล้วก็มาเจอลูกเจี๊ยบน้อยๆแล้วนะคะ ซึ่งข้างบนก็มีพัดลมระบายอากาศให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ลูกเจี๊ยบเริ่มร้องเสียงดังแล้วนะคะ เหมือนกับว่าเรามารบกวนเวลานอนของเขานะคะ งั้นเราไปดูรอบนอกของกล่อง DIY กันดีกว่าค่ะ กล่อง DIY นะคะ เราก็สามารถเจาะรูระบายอากาศให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ให้ไก่น้อยได้หายใจสะดวกนะคะ และมีอากาศถ่ายเทที่ดีค่ะ ถ้าอย่างไรฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sabai Channel ด้วยนะคะ ตอนนี้ต้องบ๊ายบายทุกคนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ